สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องไปสุกูสุคนครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดไอ้ นี่ครับผม พาพี่น้องมาเฮ็ดครืน ครืนดักนกกวักนกตุ่มพี่น้อง เฮ็ดไว้ได้ใช้เองพี่น้อง ประหยัดงบ เบิ่งคลิปนี้จบพี่น้องเฮ็ดเป็นแน่นอนครับผม เอาไว้ถ้าดักนกพี่น้อง ดักได้นกได้ทุกชนิดนะครับผม ช่วงนี้ก็จะเป็น นกตูมครับผมนกตูมนกกวัก ช่วง มันเริ่มเข้าสู่ฤดูดักนกแล้วครับผม อ่าพี่น้อง แต่ภาพพี่น้องเฮ็ดครับผม ครับพี่น้องอุปกรณ์เฮา จะเป็นเอ็นที่ต้มมาแล้วครับผม ผมใส่เอ็นแปดสิบเบอร์แปดสิบพี่น้อง ราคา ครับห่วงเฮา โอ้ยคือบ่ซูมเลยเนาะพี่น้องเลย เป็น เป็นทองเหลืองทองแดงครับผม ทองแดงสายไฟพี่น้อง นี่จะพาพี่น้องมาต่อ ต่อไปเอ็นครับผม เดี๋ยวครับ ใส่ไฟแช็กครับผม เอาไปให้ในปลายเอ็นนี่มัน เวลาผูกเชือกแล้วมันจะบ่ได้หลุดออกครับผม นี่ครับพี่น้อง จะได้เป็นปุ่มแบบนี้ครับผม เห็นบ่น้อพี่น้อง <laughs> โอ้ยโทรศัพท์ก็บ่อยากซูมให้ครับผม อ่า นะครับเนาะ วันนี้เราจะใส่เป็น พี อี ครับผม พี อี เบอร์ อ่าศูนย์ ศูนย์แปด ครับผม นี่ครับ ผมได้ตัดไว้แล้วครับผม มาเบิ่งขั้นตอนการม้วนมันนะพี่น้อง มันจะม้วน จับลักษณะนี้ครับผม นะพี่น้อง จับใส่กับเชือกเอ็นนี้ไว้ครับผม แล้วเอาเส้นนี้พันพี่น้อง มันจะพันจากสี่หารอบครับผม สามรอบ จะหกรอบ มาที่นี่เส้นเส้นที่ห่อพันนี่แล้วพี่น้อง ห่อจะมามาหลอดเส้นนี้ครับผม นี่ครับโอ้เห็นมันพี่น้อง นี่ครับผม ห่อจะหลอดนี่กลับมาครับผม ดึงเส้นนี้เขาเอาไว้ปกติไว้ถ้าดึงครับพี่น้องเส้นนี้ ครับ นี่ครับผม เอาเส้นที่เขาเขาพัน พันแล้วก็หลอดมากก็มาสอดตัวนี้ครับผม สอดกลับมาแบบนี้ ดึงไว้ครับผม เมื่อบีบไปดีพี่น้องแล้วก็มาดึงเส้นนี้ครับผม นี่ครับ จากนั้นก็ดึงให้แน่นเลยครับผม โอ้ยเห็นมันเนาะพี่น้อง กล่องกับซูมให้ครับผม วันนี้เขาจะปั้นพี่น้องปั้นสองเส้นให้มันมันเกี่ยวให้มันเป็นเส้นเดียวกันครับผม นี่ครับ ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อ มันต้องปั้นใส่ขาครับผมจังได๋ แล้วก็ปั้นแบบนี้แหละครับผม ปั้นเป็นแล้วก็หมุนตัวนี้พี่น้องหมุนตัวนี้ได้ครับผม หมุนไปเรื่อยแล้วก็ปั้นไปเรื่อยครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง มันก็จะเกี่ยวเข้ากันแบบนี้แหละครับผม นี่จะเป็นลักษณะนี้ครับผม บ่มีหลุดครับพี่น้องดึง อ่าวันนี้เราจะไปผูกใส่ทองเหลืองพี่น้อง วันนี้เราก็จะมาผูกใส่ห่วงพี่น้อง ห่วงเลขเลขแปดว่ะ ครับผม การผูกเราก็จะวัด สองข้อมือพี่น้อง นี่ครับผม ประมาณนี้เราก็มัดเลยครับผม มัดจังได้ก็ได้พี่น้องมัดได้ให้มันแน่นๆนะครับผม นี่เรามือไม้มัดแบบนี้เลยครับผม มันแน่นดีแล้วก็ตัดครับผม ตัดจงปมไว้จงเสือกไว้แบบนี้จังน้อยครับผม จากนั้นก็ใส่ไฟแช็ก เพราะว่าสายพีอีนี่มันมืนครับผมถ้าว่าเป็นปมนี่ขึ้นหลุดเลย อ่า โอเคแล้วครับผม อยู่อิงติง นี่ครับต่อไปอิน เรียบร้อยครับผม จากนั้นก็จะใส่ ใส่ลักพี่น้อง จากนั้นเราก็จะมา พันใส่ลักพี่น้อง พันใส่ลักทองเหลืองที่เราเตรียมไว้ครับผม เราก็สอดบ่วงเข้าไป นี่ครับผม อันนี้ผมผมมักไว้แล้วนี่พี่น้อง เราจะใส่เป็น พี อี แปดสิบนี่แหล้วครับผม แบบนี้ครับ แล้วก็ มาแปะใส่กับหลักครับผม นี่ครับ เราจะใส่พีอีตัวนี้ละพันบันนี้พี่น้อง พัน จากสองรอบ แล้วก็พันกลับลงมาครับผม นี่ครับ จากนั้นก็ดึงให้แน่นพี่น้อง ดึงให้แน่นแต่ง บ่วง อยู่ในตำแหน่งปึ๊บ แบบนี้ครับผม นี่ พันแบบนี้ครับผม จากนั้นห่อห่อเอ็นตัวนี้ หมุนไปน้ำลักครับผม หมุนเป็นล็อกไว้แบบนี้เพราะว่าเขาจะตีเกลียวพี่น้อง จะตีให้เป็นเกลียวแบบนี้ครับผม แล้วก็พัน งานมือพี่น้องพันทีละรอบแบบนี้แหละครับผม สาเนี่ยจักหน่อย แต่ก็ได้ผล ที่กันครับผม เนี่ยครับ แล้วก็พันไปพันไปอย่างนี้เลยครับผม แต่มันห่างเข้ากับจัดเขาพี่น้องครับนี่ เรื่องว่าดึงให้แน่นๆเลยครับผมขั้นตอนนี้ มัน พันรวมๆเราถือนกไปน้ำนกบุไว้ด้วยครับผม <laughs> แล้วก็จะพันลงไปเรื่อยๆแบบนี้เลยครับผม เห็นตัวนี้ก็จะเป็นตัวตีเกลียว นี่ครับเป็นตัวนี้ ส่วนเอ็นแล้ว นี่เห็นไหมครับ มันจะเริ่มเป็นเกลียวแล้ว อย่าพันต่อครับผม เขาก็จะพันลงมาจนมันสุดเอ็นตัวนี้แหละครับผม เห็นตัวที่เราจงไว้นะ ขออนุญาตพันแป๊บหนึ่งครับผม อืมเนาะพันมาสุดแล้วครับผม สุดเอ็นตัวที่เราจงไว้ ตัวนี้เราก็ล็อกพี่น้อง ล็อกจากสามสี่เทียพี่น้อง อ่า เรียบร้อยแล้วเราก็ตัดครับผม ตัดแล้วก็จงไว้แล้ว ใช้แซกเผาอีกคือเก่าแล้วครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง บ่ครับ มันจะเป็นเกลียวแบบนี้พี่น้อง เขาเอื้อนตีเกลียวครับผม จากนั้นเขาก็ อุ้ย นี่ครับผม หยอดหัวหยอดท้ายไว้พี่น้อง ถ้าพี่น้องมีแก้วลายก็หยอดเบิดนี่ก็ได้ครับผม แต่ว่าหยอดแค่หัวแค่ท้ายนี่ก็พอแล้วครับผม พี่อีนี่ เวลาเราไปดัก บ่ต้องย่านครับผมบ่ต้องย่านตะกแตนย่านนี้ยังมากัดครับผม เสร็จเรียบร้อยพี่น้องผม ง่ายๆส่ำนี้แหละครับผม อ่า เราก็จะได้ขึ้นไปดักนกแล้วครับผม ดักนกกวักนกตูมพี่น้อง นกกดนกกระปูดมุ่นนี่ครับผม ส่วนหลายครับพี่น้องก็จะใส่เป็นลำโพงต่อเนาะครับเนาะ เราก็ขึ้นไปปักครับผม พี่น้องมีลำโพงอยู่แล้วเราก็ เฮ็ดใส่เองสิแหละพี่น้อง ไม่ต้องไปซื้อเขาครับผม ครับพี่น้องผม เสร็จเรียบร้อย ขึ้นดักนกเขาครับผม เขาก็ สิใส่ จักบ่วงจักบ่วงเขาก็เอาเชือกมัดนี่ครับผมมัดตัวนี้แล้วก็ไปต่อเขาอีกบ่วงหนึงต่ออีกบ่วงหนึงเขาเขาเสียวจักบ่วงครับ ก็แล้วแต่เขาครับผมแล้วแต่มัก เอาเป็นทองเหลืองพี่น้อง แนะนำให้เป็นทองเหลืองหรือสแตนเลสครับผม เพราะว่าเวลาไปปักมันจะได้บ่ขึ้นสนิมครับผม ถ้าเป็นเหล็กนี่มันจะขึ้นสนิม อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจกันคือเก่าแหละครับผม สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสุขุสุขคนครับผม สวัสดีครับ